สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้พี่แขกจะพาเพื่อนๆมาทำขนมที่ร้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำขนมอะไรกันบ้างนะคะ อ่าเช้ามาก็จะนึ่งสาลี่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นวันนี้ก็จะทำเป็นขนมเปี๊ยะค่ะ ช่วงนี้ขนมเปี๊ยะเนี่ยทำเกือบทุกวันเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะทำวันเว้นวันหรือว่าบางครั้งก็เว้นสองวันนะคะ แต่ช่วงโควิดเนี่ย เอ่อทำทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย เอ่อจะชอบซื้อไปและเก็บไว้ได้หลายวันนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยก็ช่วงนี้จะออกตลาดไม่บ่อยนะคะ อาทิตย์ละครั้งหรือว่า สองสาม วันครั้งนะคะ เขาก็จะซื้อขนมที่สามารถเก็บได้หลายๆวันนะคะ จริงๆเนี่ยการทำขนมเปี๊ยะก็ไม่ยุ่งยากนะคะ สมมุติว่าถ้าเราทำกันสองคนเนี่ยทำได้แบบสบายๆเลยค่ะ แล้วก็เร็วด้วย เอ่อ ของพี่แขกทำนะคะ พี่แขกก็จะเป็นการซื้อไส้สำเร็จนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงหน่อยนะคะ เพราะว่ารสชาติเขาจะอร่อยค่ะ ถ้าเราซื้อ เอ่อ ราคาที่ถูกมากๆเนี่ยจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ อันนี้พี่แขกก็ซื้อไส้เผือกกับไส้ถั่วเหลืองเนี่ยในราคากิโลละ แปดสิบ บาทนะคะ เพื่อจะให้รวดเร็วในการทำเนี่ย เอ่อ ช่วงเย็นนะคะ พี่แขกก็จะปั้นไส้ไว้นะคะ ปั้นไส้แล้วก็ห่อไข่เค็มเนี่ยค่ะไว้ค่ะ แล้วก็เราก็อบควันเทียนให้เรียบร้อยนะคะ สักประมาณ สอง ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อบควันเทียนเสร็จเนี่ย เอ่อ เราก็ปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็แช่เย็นไว้ค่ะ พอเช้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอ่อ นวดแป้งขนมเปี๊ยะนะคะ แป้งนอกแป้งใน แล้วเราก็ เอ่อ เอาไส้เนี่ยมาทำการห่อได้เลยนะคะ เป็นการ เอ่อ จัดเวลาแล้วก็วางแผนงานนะคะ ในการทำขนมในแต่ละวันค่ะ เอ่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วก็การจัดเวลาของเพื่อนๆแต่ละท่านนะคะ อันนี้พี่แขกแค่บอกแนวทางส่วนตัวของพี่แขกนะคะ ในเวลา เอ่อ เวลาการทำขนมเปี๊ยะค่ะ เอ่อ ระหว่างที่พี่แขกกับ เอ่อ ผู้ช่วยเนี่ยทำขนมเปี๊ยะกันอยู่นะคะ พี่อีกคนหนึ่งเขาก็จะ เอ่อ ลงชิฟฟ่อนให้นะคะ ในครัวค่ะ
เมื่อกี้เราก็ซ้อมกันนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาลองเอ่อรีดขนมเปี๊ยะแข่งกันว่าใครรีดไวกว่ากัน
ต้องเป็นหนูอยู่แล้ว
ต้องเป็นหนูอยู่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนการห่อไส้ขนมเปี๊ยะแล้วนะคะ ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ ขนมเปี๊ยะ หลังจากที่เราห่อเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทาไข่นะคะ แล้วก็ตกแต่งหน้าเขาค่ะ เสร็จแล้วเราก็เข้าเตาอบเลยค่ะ
เดี๋ยวจะพามาดูในครัวนะคะว่าผู้ช่วยของพี่แขกเขาจะทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูนะคะ คิวตี้อะไรเนี่ยกล้วยหอมใช่ไหม แล้วแล้วหนูทำนมยังคะ นี่ ทำนม อันนี้คือคือนมอันนี้นะคะ นมแทนโยเกิร์ตนะคะ ตอนนี้พี่แขกไม่ได้ใช้โยเกิร์ตในการทำ เอ่อเค้กกล้วยหอมแล้วนะคะ เพราะว่าประหยัดต้นทุนค่ะ ใช้นมแทนก็จะมีเป็นนมสดนะคะคิวใช้เท่าไหร่ลูก
ห้าสิบ
ห้าสิบกรัม แล้วก็มะนาวครึ่งของครึ่งซีกใช่ไหมครึ่งของครึ่งซีก
ก็ ดูเนื้อเอา
ก็ดูเนื้อเอานะคะ ให้แบบคล้ายๆโยเกิร์ตนะคะเหนียวๆแบบเนี้ย ข้นๆแบบเนี้ย เนี่ย ค่ะสูตรของเอ่อเค้กกล้วยหอมนะคะพี่แขกก็ มีสอนไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆที่อยากทำก็ลองเข้าไปดูนะคะ ก็จะมีขนมปังค่ะ แล้วก็เครื่องอันนี้ขนมปังเป็นเครื่องสีกล้วยหอมที่จะอบทำเป็นแยม อืมอืม เตานะคะนี่เป็นเตาแก๊สค่ะใช้มานานมากแล้วค่ะประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว ทำเป็นแยมโร
อ่าเดี๋ยวเราก็กลับมาเรื่องขนมเปี๊ยะต่อนะคะ อันนี้ก็อบเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะมาเรียงใส่หม้อนะคะ เพื่อที่จะอบควันเทียนค่ะ วันหนึ่งนะคะ พี่แขกก็จะทำขนมตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ จนถึงบ่ายสามค่ะ หลังจากบ่ายสามเราก็จะไปขายของที่ตลาดนัดนะคะ จะบอกว่าการทำขนมเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยมากค่ะ แต่ว่า ก็จะมีความสุขนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ พี่แขกชอบนะคะ เอ่อ บางครั้งเนี่ยทำนะคะ แทบไม่ค่อยได้กินข้าวเลยนะคะ ข้าวเช้าเนี่ยก็จะกินกันประมาณบ่ายโมงเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นหัวอกแม่ค้าเหมือนพี่แขกนะคะ จะเข้าใจค่ะว่า เอ่อ เวลาเราทำของขายเนี่ย คือ เราจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องตามรูปกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟรุตเค้กเนยสดนะคะ สูตรนี้พี่แขกทำขายมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ลูกค้าก็ เอ่อ ให้การตอบรับดีนะคะ ลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำนะคะ ที่เคยซื้อไปเนี่ย เขาก็กลับมาซื้ออีกนะคะ ฟรุตเค้กอันนี้พี่แขกก็จะตัดนะคะ แล้วก็แพ็คขายเป็นชิ้นละสิบบาทค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาตัดสาลี่ทิพย์กันนะคะ อันนี้เราก็พักให้เขาเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแพ็คใส่กล่องกันค่ะ สาลี่ทิพย์อันนี้ก็ขายดีนะคะ เพราะว่าเขาเก็บได้ข้างนอกเนี่ยได้ประมาณ สี่วันถึงห้าวันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยากทำสาลี่ทิพย์นะคะ พี่แขกสอนไว้แล้วนะคะ ลองไปดู ในคลิปได้นะคะ สาลี่ทิพย์เนี่ยเราก็จะเน้นที่ว่าอบให้เขาแห้งนะคะ เอ่อ ก็จะให้เขามีสีน้ำตาลทั้งข้างบนนะคะ แล้วก็ก้นค่ะ ก้นของเขา เพื่อที่ว่าการเก็บรักษาเนี่ยจะได้นานนะคะ แล้วก็รสชาติเขาจะหอมแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ กล่องที่พี่แขกใช้แพ็คสาลี่ทิพย์นะคะ ก็จะเป็นกล่อง ที พี หนึ่งเจ็ด ค่ะ แต่บางยี่ห้อก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถไปสอบถามที่ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ได้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ก้นเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เขาถึงจะเก็บไว้ได้หลายวันค่ะ แล้วก็กลิ่นเขาก็จะหอมมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด สิบเก้า กล่องค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปเรามาตัดเค้กไข่ญี่ปุ่นกันค่ะทุกคน ถาดนี้นะคะที่พี่แขกทำนะคะ อันนี้ก็สอนไว้แล้วนะคะ พี่แขกจะตัดได้ทั้งหมด สิบสอง กล่องค่ะ ขายแค่กล่องละ ยี่สิบ นะคะ อาศัยว่าทำหลายๆอย่างนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย เออ ลูกค้ามาซื้อเนี่ยก็จะได้มีตัวเลือกหลายๆอย่างนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อค่ะทุกคน อ่า หลังจากนั้นพี่แขกก็จะมาม้วนโลกาแฟนะคะ โลกาแฟก็มีสอนไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถ เอ่อ ลองหัดทำได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ลอง ทำตามที่พี่แขกแนะนำดูนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำขนมอะไรไปขายได้มั่งนะคะ แล้วทุกขนมที่พี่แขกสอนนะคะ สามารถขายได้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็ เป็นขนมที่ขายดีนะคะ แล้วก็ทำได้ทุกๆวันค่ะ อ่า อันนี้พี่แขกก็จะตัดเป็นชิ้นละ สิบ บาทนะคะ ส่วนเพื่อนๆจะไปขาย สิบสอง บาทหรือ สิบห้า บาทก็ได้นะคะ แล้วแต่สถานที่ขายของเราค่ะ แต่พี่แขกเนี่ยขายอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ ก็จะขายไม่แพงค่ะ เอากำไรนิดหน่อยพอค่ะ กะว่าอยากให้ลูกค้าได้กินของอร่อยๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าที่มีเงินน้อยเนี่ยก็สามารถซื้อได้เหมือนกันค่ะ นี่แล้วก็มีนางเอกของเราอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือฟรุตเค้กนะคะ อันนี้พี่แขกยังไม่ได้สอนนะคะ อันนี้ก็จะตัดขายเป็นชิ้นละ สิบ บาทนะคะ ก็แท่งหนึ่งพี่แขกจะตัดได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ ก็ขายได้ หนึ่งร้อยสิบ บาท รวมๆแล้วกำไรก็ไม่มากค่ะ อันนี้ก็ เอาแบบว่าอยากให้ ลูกค้าซื้อง่ายๆค่ะ แล้วก็สบายกระเป๋านะคะ จริงๆแล้วก็มีขนมอีกหลายอย่างเลยนะคะ ที่พี่แขกไม่ได้ถ่ายในวันนี้ค่ะ เอ่อ วิดีโอนี้ก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ยังไงวันนี้พี่แขกก็ขอเตรียมตัวไปขายขนมก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าพบกันที่ตลาดนัดค่ะ